สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราสรรเสริญพระองค์ วันนี้เป็นโอกาสที่ดี บรรยากาศฟ้าก็มืดๆ ครึ้มๆ หน่อย สำหรับที่บรรทมหรือว่านอนหลับคงไม่อยากตื่นหลายๆ คน แล้วก็ในขณะเดียวกันเรามุ่งหวังในการนมัสการพระเจ้าก็อยากจะง่วงอยู่เสมอ ในบรรยากาศที่เป็นใจเช่นนี้ แต่ขณะเดียวกันเราเป็นคริสเตียนเราต้องตื่นตัว และก็ยังมีตาใจในการที่จะเสาะแสวงหาในพระเจ้าของเราด้วยกันนะครับ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยใจโมทนา อย่างที่เราเมื่อกี้มุ่งหวังในการนมัสการ มุ่งหวังในของประทานต่างๆ มุ่งหวังในเรื่องของเบื้องบนจากพระองค์ที่แท้จริงในชีวิตของเรา เราจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้เช้านี้นะครับ ให้เราอ่านพระวจนะคำ 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 17 นะครับ 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 17 นี่ว่า ส่วนพวกที่มั่งคั่งในชีวิตนี้จงกำชับพวกเขาไม่ให้เย่อหยิ่งหรือมุ่งหวังในทรัพย์ที่ไม่ยั่งยืน แต่ให้มุ่งหวังในพระเจ้าผู้ประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์ เพื่อให้เราได้ชื่นชมนะฮะ การที่เราจะมีการชื่นชมหรือว่าในการใช้ชีวิตที่มีเป้าหมายจุดประสงค์เจาะจงภายภาคหน้าหรืออนาคตได้นั้น ให้เรามุ่งหวัง ในขณะเดียวที่นี่ใน 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 17 เราได้เห็นมุ่งหวังสองรูปแบบ มุ่งหวังรูปแบบหนึ่งก็คือในโลกนี้ ไม่ใช่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ชี้นำว่าไม่ต้องทำมาหากินนะครับ พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งว่าผู้ที่ไม่ทำมาหากินอย่าให้เขากินข้าว ผู้ที่เกียจคร้านไม่ต้องกินข้าว อันนี้บอกกับบรรดาสมาชิกของคริสตจักรทุกคน แต่ในขณะเดียวกันอย่ามุ่งหวังในโลกนี้ที่สับสูญหรือว่าจางหายหรือว่าผุหรือว่าเน่าเสียได้ ในขณะเดียวกันเราไม่ต้องมุ่งหวังในจะเป็นจะตายคว้ามา ไม่ใช่ ให้เราไปแบบธรรมชาติ เดินแบบความเป็นธรรมชาติของพระเจ้า นี่คือให้เราไปแบบที่ไม่ได้ยึดติดในโลกนี้ แล้วก็ไม่ต้องฝากชีวิตกับโลกนี้ ไม่ต้องมุ่งหวังจนถึงแก่ชีวิตเพื่อสำหรับโลกนี้ บางคนนี่รู้ไหม มุ่งหวังแต่โลกนี้ เพราะว่าเรื่องเงินคือพระเจ้าทันที มุ่งหวังแต่ในโลกนี้คือตัวเองจะทำอะไรก็ได้ ค้ายาก็ได้ จะฆ่าใครก็ได้ จะลักของใคร คือจะเอาเบียดเบียนใครก็ได้ เขาทำอย่างนี้จนถึงแก่ชีวิตของเขา มุ่งหวังแต่ชีวิตในโลกนี้ที่สูญเสียได้ จงเอาชีวิตตัวเองมอบให้กับโลกนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น ในชีวิตในหัวใจไม่เคยมีเลยว่าเรื่องของพระเจ้าเลยก็มี มุ่งหวังชนิดนี้พระเจ้าไม่ประสงค์ และพระเจ้าห้ามว่าอย่าทำนะครับ อย่ามุ่งหวังโลกนี้ นั่นแปลว่าเรื่องของชั่วๆ เรื่องที่ไม่ดีไม่งาม เรื่องที่ไม่ชอบธรรมสิ่งเหล่านี้ เรื่องเป็นเรื่องของนักเลงหัวไม้ที่แข็งกระเดือกกระด้าง หมู่นี้ไม่ต้องมุ่งหวัง อย่าเป็นนักเลงหัวไม้ที่ไม่ฟังและไม่ถ่อมใจและไม่กลับใจ อย่ามุ่งหวังชนิดนี้ พระเจ้าไม่เห็นด้วย แล้วก็พระเจ้าห้ามว่า จงอย่าทำอย่างนี้นะลูก จงอย่าทำอย่างนี้นะเด็กๆ จงอย่าทำอย่างนี้นะสมาชิกทั้งหลาย นี่คือต่างๆ ของโลกนี้ที่เป็นในยกระดับต่างๆ หรือว่าในการเห็นแก่ตัว หรือว่าสิ่งเหล่าที่โลกเห็นว่าดี เท่ ข้าได้ชกต่อย ข้าได้กินดื่ม ข้าได้เมา ข้าได้ชู้นู่นชู้นี่ และข้าไปทำเสียนี่ อะไรที่ฉันคว้าได้คว้า มือข้ายาวข้าสาวได้ก็สาว โดยไม่เห็นส่วนรวม แล้วก็ไม่มีความชอบธรรมในชีวิตจิตใจ นี่คือโลกถือว่าดี เท่ เก่ง แต่ในขณะเดียวกันพระเจ้าบอกว่าจงอย่ามุ่งหวังอย่างนี้ ไม่ดี ไม่เท่ ไม่ดี และแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าไม่ยอมรับ มันไม่ใช่สิ่งของโลกนี้ แผ่นดินสวรรค์คือความชอบธรรมและบริสุทธิ์ และพระเจ้าไม่เห็นด้วย มุ่งหวังชนิดนี้ แต่พระเจ้าเห็นด้วยกับการมุ่งหวังที่จะเห็นถึงเบื้องบน คือพระราชสง่าราศีพระสิริของพระเจ้า และติดสนิทกับพระองค์ นมัสการเชื่อฟังและอธิษฐานกับพระเจ้า นี่คือให้เราต้องมุ่งหวัง สิ่งที่เราต้องมุ่งหวังชนิดนี้ ตามหลักพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ อย่ามุ่งหวังสิ่งของโลกนี้ แต่เจาะจงไปถึงภายภาคหน้าของความหวังใจและการมุ่งหวังในพระเจ้า อธิบายพระคัมภีร์และการนำไปใช้ชีวิตประจำวัน ให้เรามุ่งหวังในพระเจ้า ผู้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เสื่อมคลาย และมีชีวิตนิรันดร์ ให้เรามุ่งหวังในพระเจ้า พระเจ้าชอบธรรมไหม เราจะชอบธรรม พระเจ้าบริสุทธิ์ไหม เราจะใช้บริสุทธิ์ พยายามที่จะเข้าความเป็นบริสุทธิ์ พระเจ้าเป็นผู้เชื่อฟังที่ดีกับพระบิดาไหม เราพยายามเข้าไปส่วนของผู้เชื่อที่ดีที่สุด แล้วก็พระเจ้าเป็นสิ่งที่ชอบธรรม เราพยายามที่จะเหมือนพระคริสต์และให้เราที่จะเข้าไปโดยหลักธรรมของพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้น นี่คือเราต้องมุ่งหวัง เราต้องมุ่งหวังชนิดนี้ ให้เรามุ่งหวังพระเจ้านะครับ แล้วก็ส่วนที่พระเจ้าไม่ให้มุ่งหวัง เราไม่ต้องร่ำรวยเลยเหรอ ในชีวิตนี้ร่ำรวยไม่ได้ ร่ำรวยนี่บาปเหรอ ไม่ใช่ครับ ที่นี่บอกว่าส่วนพวกที่มั่งคั่งในชีวิตนี้กำชับพวกเขาให้ไม่ให้เย่อหยิ่ง เห็นไหมพี่น้อง โอ้ คนที่ร่ำรวยเนี่ยเย่อหยิ่งจังเลยเนาะ เห็นไหม เคยเจอไหมพี่น้อง พี่น้องเคยเจอนะ คนที่ร่ำรวยเนี่ย โอ้โห ยกคอ แล้วอยากขอเราสวัสดีด้วย แล้วก็เราอยากจะปรึกษาก็ไม่ยอมคุย แล้วก็สุดท้ายเหมือนกับเราไม่เป็นคนอย่างนี้ ผู้ที่มั่งคั่งในพระคริสต์ หรือมีเงินทอง หรือจะเป็นผู้ร่ำรวยอย่างไรก็ตาม จงเป็นเหมือนโค ไม่ต้องเย่อหยิ่ง อย่าเป็นคนที่เย่อหยิ่ง นี่พระเจ้าไม่พอพระทัยสิ่งที่เย่อหยิ่ง ถึงจะมุ่งมั่น ถึงจะมั่งคั่งอย่างไรก็ตาม กำชับว่าไม่ต้องเย่อหยิ่ง แต่ว่าให้มุ่งหวัง แต่ว่าให้เรามุ่ง สื่อถึงการวางใจ ไม่ใช่ในสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ในพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและแน่นอน ให้เรามุ่งหวังในพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและแน่นอน สดุดีบทที่ 39 ข้อ 7 บัดนี้ข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะรอคอยอะไร ความหวังของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ ให้เรามีหวังในพระองค์ บัดนี้ ตั้งแต่วันนี้ เวลานี้ ข้าจะอยู่ในความหวังซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นคือเราต้องมุ่งหวังในพระเจ้านั่นเอง ประการที่สอง อย่ามุ่งหวังในทรัพย์สินที่ไม่ยั่งยืน อย่ามุ่งหวัง ไม่ใช่ว่าไม่ต้องให้เรามีความหวังในการทำงานอาชีพในสวนหรือว่าอาชีพเงินเดือน ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ มุ่งหวัง ชีวิตที่ตัวของเราเนี่ยมอบไว้กับสิ่งโลกนี้ แต่หมายถึงไม่ใช่อาหารการกินหรือว่าการเงินต่างๆ มุ่งหวังในชีวิตของตัวเอง มุ่งหวังชีวิตของผู้อื่น มุ่งหวังสิ่งร้ายเหล่านี้ที่ในโลกเนี้ยไม่ยั่งยืน อย่างเช่นบางคนนี่ตรากตรำเรื่องแต่ตำแหน่ง ยิ่งตอนนี้คือการบ้านการเมืองของเราวิ่งเต้นแบบทุกระดับของราชการต่างๆ ไม่ว่าในองค์กรคริสเตียนก็มีการสิ่งเหล่านี้ มุ่งหวังสิ่งเหล่านี้ มันไม่ควรที่จะเป็นอันดับมาก่อน แต่ให้เรามีอันดับมาก่อนคือพระเยซู องค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้เสียสละทุกสรรพสิ่ง แล้วก็มอบให้กับเรา นี่คือเราต้องหวัง คือชีวิตนิรันดร์ในพระองค์ไง คือเราต้องรู้ในพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นทุกส่วนในชีวิต และทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ และโลกหน้านี้ และจิตวิญญาณทั้งหมดทั้งปวง เราต้องยึดมั่นและมุ่งหวังในพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงมีในพระองค์ครบสมบูรณ์อยู่แล้ว ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงล้วนเปลี่ยนแปลงได้ และไม่สามารถประกันชีวิตเราในอนาคตได้เลย วันนี้ผมเป็นผู้รับใช้ เมื่อ 2 ปี หรือว่าเมื่อปีที่แล้ว สถานที่ผมก็ดีกว่า <laughs> เงินเดือนก็ดีกว่าในการรับใช้ แต่ปีนี้ไม่ใช่ เปลี่ยนแปลงแล้ว เปลี่ยนแปลงทางที่ดีไหม ดูสายตาเปล่าๆ ก็ดูแย่หน่อย มันเป็นจุดเริ่มต้น มันเป็นจุดบุกเบิก ก็คนก็ไม่มี โบสถ์ก็ยังไม่มี ดูเหมือนแย่หน่อย แต่เรากำลังมุ่งหวังในพระเจ้าคือดีสุด พี่น้องทั้งหลายครับ ให้เรารู้ว่าในการมุ่งหวังของพระเจ้าไม่มีเสื่อมคลาย และมันจะดีเป็นลำดับเรื่อยๆ เสมอไปนะครับ บางทีให้เราคิดดูกับตัวของเราว่า เรามุ่งหวังชื่อเสียงเงินทองยศตำแหน่งต่างๆ เหล่านี้เปลี่ยนแปลงได้ วันหน้าคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน วันหน้าคุณอาจจะเป็นครูสอน วันหน้าคุณอาจจะเป็นอาเสี่ย วันหน้าคุณจะเป็นเจ๊ใหญ่สักที่คอยช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยการอวยพร มันสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนให้เราได้ ถ้าถูกที่ถูกทางวันใดวันหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ถ้ามาอยู่กับเราแล้ว เป็นผู้ร่ำรวยแล้ว เงินทองทรัพย์สินมีมากมายแล้ว อย่าคิดเสียนี่จะมั่นคงเลย มันไม่ได้มั่นคงหรอก สักวันหนึ่งก็เราก็แก่ขึ้นมา สุดท้ายก็หอบเงินนี้ไปหาหมอ แล้วสุดท้ายก็ใช้เงินก็ไม่หมด ก็ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง คือเดินไม่ได้ กินไม่ได้ สุดท้ายก็เข้าหลุม อีกพวกหนึ่งก็ไปเผา สิ่งเหล่านี้มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอของวัฏจักรโลกนี้ เพราะฉะนั้นในโลกนี้เราอย่ามุ่งหวังมากจนเกินไป โดยที่ไม่คำนึงถึงจิตวิญญาณของเราเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดให้เรามุ่งหวังพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงและนิรันดร์กาลอยู่เสมอนั่นเอง เปาโลเตือน อัครทูตเปาโลเตือนชัดเจนว่าทรัพย์สินนั้นไม่ยั่งยืน เพราะโลกนี้เปลี่ยนแปลง ในมัทธิวก็บอกว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนทุกวัฏจักร และทุกยุคสมัยของรัฐบาล ทุกยุคของสมัยขององค์กรผู้นำต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ วันนี้สิ่งเหล่านี้โลกนี้เปลี่ยนไปได้เสมอและไม่ยั่งยืนเสมอ เพราะฉะนั้นให้เราที่จะไม่ตระตามที่จะยึดและที่จะเอาชีวิตห้อยไว้กับสิ่งเหล่านี้ แต่ให้เราตระตามและชีวิตนี้มอบไว้กับพระเจ้าเสมอ แล้วก็บอกว่าสุภาษิตบทที่ 27 ข้อ 1 บอกว่าชีวิตมนุษย์ไม่แน่นอน พี่น้องครับ ชีวิตของคนเราแน่นอนหรือเปล่า ไม่เคยแน่นอนเลย อย่างเช่น เด็กๆ ก็ปีหน้าก็ไม่เคยแน่นอนในชั้นเดียว รู้ไหม เข้าใจไหม ปีหน้าก็บางคนก็ ม.4 ก็ปีหน้าก็ ม.5 นะ ปีต่อไปก็ ปีถัดๆ ไปก็เข้าสู่มหาลัย เมื่อเข้าสู่มหาลัยก็ต้องเจ็บหัวอีก แล้วก็ต้องไปหางานทำอีก หล่อเลี้ยงชีวิตอีก แล้วก็แก่ขึ้นมาอีก คือชีวิตมนุษย์ไม่เคยอยู่นิ่งเลย แล้วก็ในโลกนี้ไม่เคยอยู่นิ่งเลย แล้วผักต่างๆ ต้นไม้ ใบไม้ ต้นหญ้า ต้นธรรมชาติต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นี่สำแดงให้เราเห็นว่าไม่มีเวลาที่คงเดิมเสมอไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วก็อีกหน่อยก็โต อีกหน่อยก็โตขึ้น อีกหน่อยก็แก่ลง อีกหน่อยก็เฒ่าลง นี่คือการไม่ยั่งยืนของโลก มนุษย์นี่ไม่เคยแน่นอนเลยชีวิต เดี๋ยวสักพักหนึ่ง อาวินา ตอนนี้เรียกอาวิได้นะ สักวันหนึ่งนี่อาวินานี่ไม่เหมาะสมครับ เพราะว่าต้องเรียกว่า อาปิกุนา อาปิจอ ต้องเรียกว่ายายแก่ ยายเฒ่า สักวันหนึ่งนะ มันถึงจะเหมาะกับรุ่นของ คือมนุษย์ชีวิตไม่เคยนิ่ง แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่แน่นอน ไม่รู้จะได้อยู่อีกกี่ปี เพราะฉะนั้นในโลกนี้ไม่เคยยั่งยืนไง เพราะนั้นอย่ามุ่งหวังจนถึงห้อยไว้กับสิ่งเหล่านี้ ให้เรามุ่งหวังที่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงและคงกระพันอมตะนิรันดร์นั่นในนิรันดร์กาลอยู่นั่นเอง แล้วต่อไปสุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 28 ว่า คนที่วางใจในทรัพย์ของตนจะล้มลง บางคนรู้ไหม วางใจทรัพย์สินของตัวเอง โอ้ ข้ามีเงินแล้ว ข้ามีทรัพย์สติปัญญาแล้ว ข้ามีลูกน้องเยอะแยะ สุดท้ายลูกน้องก็ช่วยชีวิตไม่ได้ สุดท้ายเงินของเขาก็กู้ชีวิตไม่ได้ ถ้ากู้ชีวิตได้ ไอ้พวกคนรวยๆ เนี่ย <laughs> ด่วนจากทำไมอ่ะ ใช่ไหม ไปแล้ว แต่ผมไม่ได้แช่งคนที่รวยนะ ให้เรารวยอย่างมีสติ รวยได้ในพระองค์ และเป็นผู้มีสติปัญญาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป อันนี้คือเรามุ่งหวังในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าให้เป็นที่นิรันดร์กาลนั่นเอง คนที่วางใจในทรัพย์สินและความรู้ของตัวเองจะล้มลง เราอยากเป็นผู้ล้มลงไหม ก็อย่าวางใจสิ่งเหล่านี้ ให้เราวางใจในพระเจ้า คุณจะไม่ล้มลงแม้แต่ก้าวเดียว แล้วต่อไป ประการที่ 3 มุ่งหวังในพระเจ้าผู้ประทานทุกสิ่งอย่างบริบูรณ์ พระเจ้าทรงเป็นแหล่งความหวังที่แท้จริง พระเจ้าคือความหวังที่แท้จริง แหล่งต้นกำเนิดทุกอย่างของความหวังคืออยู่ที่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและไม่เปลี่ยนแปลง ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 8 ไม่เปลี่ยนแปลง สัตย์ซื่อนิรันดร์กาลอยู่เสมอ ให้เรายึดมั่นในพระเจ้า พระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ประทานทุกสิ่ง ในยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 17 พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานแก่เรา ให้เราอยู่กับพระองค์และรับกับในพระองค์ไว้ และพระองค์ประทานอย่างบริบูรณ์ไม่ใช่เพียงพอแต่เกินพออีกต่างหาก พระเจ้าจะประทานให้เรา จะพอแหละไม่พอแหละไม่ใช่ พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงในการทรงยึดติดในพระองค์ อยู่ติดกัน ติดสนิทกับพระองค์ พระเจ้าจะเป็นผู้อวยพระพรให้กับเราอย่างเหลือล้น อาเมน เพราะฉะนั้นให้เราพี่น้องจงมุ่งหวังและยึดไว้ในพระเจ้าเสมอ สดุดีบทที่ 27 23 ข้อ 1 พระยาเวห์ทรงเป็นผู้เลี้ยง ข้าพเจ้าจะขาดสิ่งใด พี่น้องครับ ปัจจุบัน โลกนี่มันหมุนอยู่เสมอ ไม่ว่าโลกสงครามอิสราเอลหรือว่ากลุ่มอิหร่าน อิหร่านหรือว่าอิสราเอลปะทะอย่างหนัก จีน สหรัฐ แล้วก็ตอนนี้ไทยกับกัมพูชา แล้วก็โรงงานต่างๆ ก็มีปัญหาใช่ไหม เห็นสมาชิกหลายท่าน เห็นคุยกันว่างานไม่ค่อยแน่น นั่นคือเราได้เห็นแล้วว่ามันไม่แน่นอนในโลกนี้ แล้วก็ที่นี่ด้วยให้เราว่าอย่า ในขณะบนของความไม่แน่นอนในโลกนี้ บนของความไม่แน่นอนของการงานต่างๆ บนของความไม่แน่นอนของวิกฤตภาวะของสงครามต่างๆ นี้ แต่ให้เราดูในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระเจ้าจะเลี้ยงดู อาเมน พระเจ้าจะเลี้ยงดูแต่ไม่ขาดสาย แล้วพี่ที่นี่ผมอยู่รับใช้กับพี่น้องที่นี่ครึ่งปีกว่าแล้ว ครึ่งปีหรือว่า 7 เดือน เข้าสู่ 7 เดือนนี่ ตั้งแต่ร่วมนมัสการทุกอาทิตย์ไม่ขาดสาย ไม่มีใครอดตายสักคนนี่ มีแต่อ้วนๆ ทั้งนั้นเลย เห็นไหม ฮะ พี่นางเอิญ พี่นางเอิญได้อดอยากข้าว ไม่มีกินก็ไม่มี นี่อาหารดีๆ ขนาดหมายังได้กินไส้กรอกอย่างดี ขนาดหมานะ แล้วก็อาหารการกินเนี่ยรอบบ้านนี่เต็มอุดมสมบูรณ์อีกต่างหาก นี่คือเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราสำแดงให้เราเห็นว่าเราอย่ากระวนกระวายยิ่งอะไรกับนั้น อยู่กับพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าจะเลี้ยงดู เพราะพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดู และมอบพระพรให้กับพวกคุณอย่างไม่ขาดสาย อาเมน เพราะเราไม่เคยขาดเลย และทุกวันนี้ผมเนี่ยขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ผมอยากจะเป็นพยานนิดหนึ่ง ผมเนี่ยขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ผมมีครอบครัว มีภรรยา มีบุตรีบุตรชาย พระเจ้าทรงเลี้ยงดู พระเจ้าทรงอวยพรการเงินในการงาน เพื่อที่ส่งเสริมในการเรียน ไม่ระดับปริญญาตรี ระดับประถม พวกนี้ และส่วนผมก็มีมัธยม อ๋อ มัธยมแล้วเนาะ ลูกเขาปริญญาตรี ระดับปริญญาตรี มัธยมตอนต้นนะฮะ ลูกบ่าวก็เป็นมัธยม มัธยมตอนต้นนะฮะ ก็ยังเพียงพออยู่เสมอ แล้วก็อาหารก็ไม่เคยขาดสาย ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกๆ วัน ขอบคุณพระเจ้าที่นี่ ครอบครัวพ่อแสงก็มีการจัดเตรียมอาหารทุกๆ อาทิตย์อย่างเพียงพอ แล้วก็ผักต่างๆ ที่เตรียมไว้ให้ข้าพเจ้าเอากลับไป อาหารการกินของกล้วยต่างๆ มะละกออะไรทุกอย่างสมบูรณ์เลย เตรียมมาให้ผม ผมก็เอากลับไปแล้วได้รับประทาน แล้วก็อธิษฐานเผื่อกับครอบครัวของพี่พ่อผู้แสงอยู่ นี่คือการอวยพรของพระเจ้าผ่านทางบุคคล แล้วก็สุดท้ายก็ได้รับพระพรร่วมกันในพระเจ้า นี่คือพระเจ้าทรงเลี้ยงดูผ่านทางพวกเราด้วยกันนี้เองนะครับ แล้วก็ให้เรามีความ หวังในพระเจ้าทำให้เราชื่นชมในชีวิตจริง ในชีวิตเราอย่าสิ้นหวังครับพี่น้อง อย่าจิตตก อย่าเอาจิตของเราไปตกทิ้งไว้ แล้วก็อย่าเหี่ยวแห้งกับชีวิต อย่าหมองเศร้ากับ อย่าฝากไว้กับความหมองเศร้าในชีวิต ให้เรากระตือรือร้น กระชุ่มกระชวย แล้วก็มีชีวิตชีวา ชื่นชมในพระเจ้า ฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นให้เรามีชีวิตชีวาในพระเจ้า กระตือรือร้น ชื่นชม ให้เราอยู่กับพระองค์ และพระเจ้าทรงมีชีวิตชีวาในชีวิตของเรา หรือผู้ที่มุ่งหวังในพระเจ้าจะมีใจที่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ผู้ที่รู้จักแบ่งปัน ผู้ที่มุ่งหวังในพระเจ้า รู้จักพอในสิ่งนี้ รู้จักแบ่งปัน มั่นคง ไม่หวั่นไหว เบื้องหลังเบื้องหน้า คือพระเยซูเป็นความหวังอยู่อย่างเดียวนิรันดร์ ความหวังของคริสเตียนไม่ได้อยู่ในโลกนี้ แต่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงไถ่บาปเราคือความหวังสูงสุดของเรานั่นเอง พระเจ้า เราหวังในพระเจ้าในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ วันนั้นที่เหมาะสมในชีวิตของความเป็นชีวิตนิรันดร์ เราก็จะฟื้นขึ้นมาอย่างองค์พระเยซูคริสต์ และพระเยซูก็ทรงสัญญาว่าจะมีชีวิตนิรันดร์ให้กับเราด้วย และโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ พระคริสต์ผู้ทรงอยู่ทั้งหลาย ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นความหวังแห่งสง่าราศี พี่น้องครับ ในโลกนี้มีสง่าราศีมากมาย โอ้ นี่เท่มากเลย อันนี้ยศตำแหน่งสูงมากเลย รวยมากเลย ลูกน้องเพียบ อะไรเยอะแยะ นึกว่าเรามั่นคงแล้ว มันไม่ยั่งยืนเลย แต่ว่าพระคัมภีร์ที่นี่บอกว่า พระเยซูคริสต์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลาย คือความหวังสง่าราศี สง่าราศีที่นิรันดร์กาลคือพระเยซูทรงอยู่กับท่านทั้งหลายนั่นเองครับพี่น้อง แล้วก็บอกว่าที่นี่เราได้เรียนรู้เรื่องของการมุ่งหวังควรและไม่ควร ให้เรามุ่งหวังในพระเจ้า อย่าเพียงแค่มีหวัง แต่มุ่งหวังในพระเจ้าเสมอ มุ่งหวังในพระเจ้า และมุ่งไปอยู่กับพระเจ้า และมุ่งทำกิจกรรมงานการรับใช้พระเจ้าเสมอ และประการที่สาม การที่ควรจะจำ ควรจำและทำในชีวิตประจำวันคือ ตรวจใจเรา เรามุ่งหวังในสิ่งใด เงิน คน ตำแหน่ง หรือพระเจ้า ให้เราตรวจดู ให้เราคิดดูในใจ ให้เราตรวจดูในใจว่าเราทุกวันนี้มุ่งหวังแต่อะไรเป็นอันดับหนึ่ง มุ่งหวังในสิ่งเงิน เงินทอง หรือมุ่งหวังแต่คน ผู้หญิงนี้ ผู้ชายนั้น หรือว่ามุ่งหวังแต่ตำแหน่ง เต้าข้าต้องได้ตำแหน่งนู่นนี่นั่น แล้วข้าจะ แล้วตำแหน่งนี้ อีกตำแหน่งนี้ อีกตำแหน่งนี้ มีอีกเยอะแยะหลายตำแหน่ง เราไม่เคยพอใจสักที นี่คือยิ่งขวนขวาย ยิ่งวิ่งตาม มันก็สูญสลายสักวันหนึ่ง นั่นคือให้เราอยู่ในพระเจ้า ตรวจใจชีวิตของเราอยู่ในพระเจ้าให้จงได้นะครับพี่น้อง เสริมสร้างใจไว้ในพระคำ ให้อาหารความหวังของเราด้วยพระคำ ให้เราฟังพระคำของพระเจ้า อ่านพระคำของพระเจ้าทุกๆวัน หล่อเลี้ยงชีวิตของในจิตใจของเรา แล้วประการที่สาม ใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้า เมื่อมุ่งหวังในพระองค์ เพื่อมุ่งหวังในพระองค์ เราจะพร้อมเสียสละและรับใช้พระเจ้า ไม่ยอมเสียสละก็ไม่ได้ในการรับใช้ของพระเจ้า เสียสละชั่วโมง เสียสละในวันนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ลิ้นของเรา หัวใจของเรา ปาก สมอง ความคิด ความเคลื่อนไหวของเรา ถวายให้กับในพระเจ้า และสิ่งเหล่านี้อีกทางหนึ่ง พร้อมกับการที่เรามีรายรับรายจ่ายนี้ ก็นำมาส่วนหนึ่งในเพื่อพันธกิจของพระเจ้านั่นเองนะครับ ให้เรารับใช้ด้วยความมุ่งหวัง แล้วก็อย่ามุ่งหวังสิ่งของของโลกนี้ ให้เรามุ่งหวังในพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นทุกสิ่ง และเมื่อได้พระเจ้าทุกสิ่งก็ครบ และนิรันดร์กาล และความหวังก็ไม่จางหาย ในโลกนี้ทุกอย่างก็จางหาย และวันใดวันหนึ่งก็สูญสิ้นไป ให้เรามุ่งหวังพระเจ้าเสมอเป็นต้นไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนนะครับ อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนด้วยพระวจนะคำของพระองค์ทิโมธี บทที่ 6 ข้อที่ 17 นั้น ให้เราระลึกถึงที่จะไม่เย่อหยิ่ง ในเมื่อครั้งใดที่ข้าพระองค์มีทรัพย์มากมาย ที่จะไม่มีหัวใจเย่อหยิ่ง แต่จะถ่อมต่อพระเจ้า ทรัพย์ล้วนสิ่งเหล่านี้นำออกมาใช้ให้เกิดแผ่นดินของพระเจ้า พันธกิจของความหวัง และไม่มุ่งหวังชีวิตของผู้ใดผู้ใด ผู้หนึ่งผู้ใด และไม่มุ่งหวังของโลกนี้ โดยที่ไม่ชอบธรรม พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามีหัวใจที่จะเปลี่ยนแปลงและมุ่งหวังในพระเจ้าเสมอและติดสนิทพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงเป็นนิรันดร์กาลและทุกสรรพสิ่ง ขอพระองค์ทรงประทานอวยพรในความหวัง ในการงาน ในการใช้ชีวิตของเราทุกๆคน ได้รับพระพรด้วยของในการอวยพระพร วันนี้เป็นต้นไป พระเจ้าทรงอวยพรให้กับผู้ที่ไม่มีงาน มีงาน พระเจ้าอวยพรให้กับผู้ที่ไม่มีความหวัง มีความหวัง พระเจ้าทรงอวยพรในการรายรับรายจ่ายที่ไม่เพียงพอจะเพียงพอ พระเจ้าข้า พระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วย อธิษฐานทุกอย่างขอฝากไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน